มาครับทุกคนฉ่ำๆเหมือนเดิมน่ากินมากเบคอนครับ อืม อร่อยมาก ดูวุ้นเส้น เดี๋ยวเอาหมูสามชั้นบ้างครับทุกคนย่างเกรียมๆแบบนี้เลยจิ้มลงไปบนน้ำจิ้มสุดเด็ดของเราครับทุกคนแซ่บจริงๆ สุดจะฟิน เอาน้ำจิ้มครับทุกคนราดบน วุ้นเส้นของเรา นี่คือวุ้นเส้นหมูกระทะที่ถูกต้องมากๆกับน้ำจิ้มที่ถูกต้อง อร่อยมาก นี่ทุกคนย่างสวยๆแบบนี้นะ ตึ้งปึ้งไหมครับ ฟินมาก เอาผักขึ้นมา คือกี้เป็นคนกินหมูกระทะต้องกินแบบผักคำไอ้หมูคำน้ำคำผักคำนะครับ เป็นสเต็ป นี่ทุกคนจิ้มกินแบบนี้เลยอืมก็อันนี้ชิ้นนี้กรอบๆเลยนะครับอืม อันนี้ ว้าว อันนี้หมูสามชั้น อู้ย สามชั้นแบบชิ้นใหญ่อะฮะ เดี๋ยวจะกินกับผักกรอบๆราดน้ำจิ้มลงไปครับ อืม กินอยู่บ้าน ย่างให้กรอบย่างให้เกรียมเลยครับ กินกับเพื่อนไม่เคยได้หรอครับ ขอแค่สุกเราต้องเอาตัวรอดให้ได้แค่นั้นเอง บอกเลยถ้ากินอยู่บ้านเนี่ยจะย่างกรอบแค่ไหนก็ได้ แต่มันต้องใช้เวลานะนิดนึงนะครับ หลายจานหลายชามไปหมด กรอบดีเหลือเกิน น้ำจิ้มสุกี้ย่างเกาหลีสูตรดั้งเดิมคุณฤทธิ์ตัวนี้นะครับ อืม เซเว่นไปจัดครับทุกคน อร่อยเติมพริกกระเทียม เขาทำแบบเป็นเบสมาให้ละ อร่อย โอเคครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับ ฝากเลยป่ะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย